เอาละครับ สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่จะมาแจกลิงก์แมป Minecraft แมป Minecraft พี อี นะครับ เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบสี่จุดหกศูนย์ นะครับ ก็ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ ส่วน ใครที่อยากแจกแมปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนสำหรับคนที่อยากแจกแมปด้วย แต่ถ้าเป็นแมปของผมเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ ส่วนคนที่อยากแจกแมปนะ คนที่อยากแจกแมปก็ต้องมีแอป อาร์ เอส File อาร์ เอส File Explorer นะ แล้วก็ต้องมีแอป Drive ด้วย แอป Drive วิธีแจกแมปก็ง่ายๆ แค่กดเข้าไปใน อาร์ เอส File Explorer นะ แล้วก็กดที่ตรงนี้เลยอันใหญ่ๆ สำหรับคนอยากแจกแมป พอเข้ามาหน้านี้กดไปที่เกม ส่วนถ้าใครไม่เห็นคำว่าเกมก็ให้เลื่อนลงมานะ โอเค เข้ามาที่ตรงนี้เลย มาที่ Minecraft World นะ ส่วนผมผมจะแจกเป็นแมปนี้ ก็คือ กดบีบอัดแล้วมันจะออกมาเป็นแบบหาปุ่มนะ ไอ้นี่ก็คือแบบ ใครจะแจกแมปนะ ให้กดค้างเอาไว้ สำหรับแมปที่จะแจก กดค้างเอาไว้เลย แล้วกดเพิ่มเติม แล้วกดคำว่าบีบอัดตรงนี้ กดคำว่าบีบอัดเลยนะ ส่วนผมผมกดบีบอัดไปแล้วนะ แล้วตอนบีบอัดเราสามารถตั้งชื่อได้ว่าจะเอาเป็นอะไร ผมก็เอาเป็น แจกแมปหาปุ่ม ใครอยากจะเล่นก็เล่นได้เลย หลังจากที่แจกแมปเสร็จนะ ไม่ใช่ดี หลังจากบีบอัดเสร็จ บีบอัดเสร็จแล้วก็ให้คุณเข้ามาที่ Drive บีบอัดเสร็จกันแล้วนะ รอแป๊บหนึ่ง ช้าหน่อย โอเค เห็นไหมว่ามันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ว่า คนอื่นที่เพิ่งบีบอัดเสร็จมันจะยังไม่เข้า ให้กด ให้กดที่ลูกศรบวกตรงนี้ เห็นไหมรูปบวกเนี่ย กดเข้าไป กดคำว่าอัปโหลด รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่า อาร์ เอส File Explorer แล้วเลื่อนมาล่างก็จะเห็นว่านี่คือไฟล์ที่เราบีบอัดแล้ว คนอื่นจะตั้งชื่อเป็นไฟล์ว่าอะไรก็ได้ แต่ผมตั้งชื่อเป็นแจกแมปหาปุ่ม เดี๋ยวผมจะแจกไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ สำหรับใครต้องการจะเล่น Minecraft หนึ่งจุดสิบสี่จุดหกศูนย์ แจกแมปหาปุ่มนะ ให้เรากดเข้าไปเลย กำลังเตรียมอัปโหลดไฟล์ กำลังอัปโหลดไฟล์อยู่นะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ อัปโหลดอยู่ พออัปโหลดเสร็จแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์เลย นี่ไงก็จะมีคำว่าแจกแมปหาปุ่มอยู่ตรงนี้นะ สำหรับคนอื่นตั้งชื่อเป็นอะไรก็ตาม กดสามจุดตรงนี้ กดมาที่คำว่าปิดการแชร์ลิงก์นะ ตรงเนี้ย ปิดการแชร์ลิงก์อยู่ กดปิด กดกดไปก่อน รอมันสักแป๊บหนึ่งนะ ให้มันเปิดอยู่ นี่ไง เปิดใช้งานการแชร์ลิงก์คัดลอกแล้ว แล้วก็เรากดสามจุดที่เดิมเลยนะ แล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์ แค่แค่นั้นแหละ แล้วก็ส่วนพอคัดลอกลิงก์แล้วก็จะเอาไปใส่ไว้ใต้คลิปหรือใส่ไว้ใต้วิดีโออะไรก็ได้ ส่วนผมนะสำหรับคนอยากเล่นแมปหาปุ่ม ผมจะใส่ไว้ใต้วิดีโอนี้ โอเคไหม สำหรับลิงก์จะใส่ไว้ใต้วิดีโอนี้แหละ บ๊ายบายนะครับ ลิงก์แมปหาปุ่มอยู่ใต้วิดีโอนี้นะ